เอาสบายดีเนาะมื้อนี้เขาจะมาพาลินอันน mm ั hmm. ้นเกมอันนี้เนาะเขาห้องว่าเกมอันน่ะพาตัดหัวใจเนาะมาเบิ่งมันเป็นแน้วใดเนาะสบายดีมาทุกคนเนาะ mm hmm. ก่อนที่จะไปฮับซมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะ mm hmm. อ่านช่องสามไม่น้องของพวกเา mm hmm. ราเนาะ tree butter channels เนาะมาเริ่มกันเลย mm hmm. เล่นเนาะเป็นแนวใดเนาะ mm hmm. โอเคทามาเริ่มเนาะเริ่มจากกันจะ เอาเกียมพาตัเนาะคนเจ็บพาตัดนหัวใจนางอันนี้เนาะซื่ออันนั้นโมฮูเนาะอาจจะเมนเรากินโอเลี่ยงลายเกินไปบอกกินกาแฟลายเกินไปบอกเลยมีปัญหาทางด้านโรคหัวใจเนาะเราเป็นโรไดนี่หูซึกเจ็บยนนันบริเวณอันนั้นเอนิกเนาะหลายมือแล้วเนาะราวาหัวใจของเรานี่ยเมนรูสึกว่าเต้นกระตุกกระตักกระตุกกระตักกระตุกกระตักเนาะ เดะเอ่อน้องหูซึกเมื่อยเนะเาะแล้วก็แล้วก็ัวใจเราแมนบกแข็งแห้งเล้แท้เนาะหัวใจสีห้องบอมีไพ่จองมาเบ่งเลยเนาะเราเราหูซึกกังวลได้นี่เนะาะกังวลไปพบแพทย์เอเขาเห็นให้เราเอานอนรับสบายก่อนนอนด้วยยาสลบก่อนที่จะเริ่มการพาตันหัวใจให้เราเนาะโอเคๆๆๆๆเอายังไง ยังไงนี่เอามาฟังระดับการเต้นของหัวใจแล้วไปได้หัวใจไม่ได้เสริมใหญ่เหล็กเขานี่สอดสายออกซิเจนสอดเข้าไปที่ปากเนาะให้เรานอนหลับด้วยความสบายใจพวกเขาจะพาตัดหัวใจให้เราเนาอหัวใจสีห้องบ่ม,งมีไฟจ้องทาน้ำยาเนาะอยู่บริเวณหน้าอกเนาะบริเวณด้านถึงของนมเนาะตัวนี้ ให้เลาเนาะมาเลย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 ท้าเข้าไปท้าเข้าไปท้าเข้าไปจนกวาจะเพียงโพสเวรจะโพสใจท้าเข้าไปเลยท้าเข้าไปท้าเข้าไปขาเสื้อ่อนเนาะเขาต้องได้ขาเสื้อบริวณนที่เขาจะลงมีดเนาะเริ่มต้นด้วยเขาจะแต้มเนาะเขาจะแต้มเส้นเนาะตัวนี้เพื่อเขาจะเริ่มตัดเนาะเอาเลย เอ้โอเ,เริ่มเต้นด้วยนี่เนาะตุบปาไฟฟ้าแชดแชดโอ้ยรู้สึกว่าจะมีเลือดไหลออกมาเนาะหลายๆคนเห็นเลือดก็จะตกใจเนาะเอาเซ็ตมันแค่เกี้ยงๆบอกให้มีเลือดเนาะใส่เครื่องนี่ดูเอาริมเลือดออกมาให้ม,มันมีเลือดเนาะเอาบนดังนั้นละกัน เลือดมันจะตกเข้าไปไหนมาบนเหมือนกันเอานี่แงออกเมื่อวันจะจะบอกให้นะเลยแง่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 งหวัวใจสีห้องบ่มีไพจ้องอ๋อผลบ่อเห็ดแง่แง่แง่เราจะปาดกระดูกทอนนี้ออกเนาะทอนด้านเทงเอาเก็บมาไว้อีก ยังมีเจ้าอีกซองทอนมั้นี่เนาะโอ้ใจสีห้องมมีไผจองเอาปลาไว้เนาะก่อนเขาจะใส่คืนเนะาะเริ่มต้นเนะเาะพวกเขาจะวางกระดูกไว้เปิดลำดับเนะเาะเพื่อให้มันลงกันเนาะเริ่มต้นเลยเนาะอันนี้บาดออกเนาะนี่นี่ อ่าเขาจะดึงออกไปทางข้างเนาะโอเคเาจะเริ่มเลยเนาะมาเลยมาเลยเขาบอกว่าเฮ็ดยังเฮ็ดยังเนาะเอาทอสอดใส่เนอทองเครื่องทอตัวนี้เนอสอดใสอ่อย่าลืมอย่าลืมอย่าปนสีมานละมาลอยเนาะเอาสีใส่ให้มันถึกอันเนาะว่า สีแดงนะก็แดงสีถูกสีเข้าไปสีผ้าก็สีฟ้าเนาะสีเหลืองก็สีเหลืองแง่เรียบร้อยคอเขาจาปะปาป่าเส้เน,นะนเลือดเนาะหลอดเลือดหัวใจเนาะคุณ้าในกระตูนนะเนาะเขาเจอของแท้ในคือคนหนาวแตกแลนนี่ก็บาดเนาะค่คอยได้เห็นเนาะ หลอดเลือดหัวใจใส่ทอส่อซุบเข้าไปคันวะเอาทอ่อซุบเข้าไปทอ่อซุบเข้าไปาทอ่อซุบเข้าไปาทอ่อดูว่าเขาจะห้องว่าหัวใจเทียมหัวใจเทียมขับไล่คันวะเริ่มเลยเอาเลยเอาเลย อาบัดน,นี้บอกลาหัวใจอันเหี่ยวแห้งของนางได้เลยเขาจะมาปินปัวให้นางได้เศร้าดีเด้ออ้อาวเไว้เปลี่ยนหัวใจใหม่โอ้มันบูมเป็นธรรมดาเนะาะเขาปลูกท้ายหัวใจได้แล้วบะเนาะสมัยกระตูดอันนี้เขาห้องสมัยกระตูดเนานะโอเค ตามนี่เนาะเห็ดตับว้าข้าคปยิบเข้าไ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 ปเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วบัดนี้หัวใจสีหงมีไพจ้องว่า กระตุกกระตักกระตุกกระตักไล่ชาร์จไฟฟ้าให้กระตุ้นหัวใจให้เต้นตึกตัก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 เงียบ้อยอ่าเรียบร้อยอเยอยนาะหัวใจเริ่มเต้นปกติคือกันกับเสียงดนตรีในหัวใจเสียงดนตรีในหัวใจเอาเลยเนาะเลยเอาจะประกอบเข้าคืนเนาะอะไรต่างๆท่พผ้าตอนน้ำอิ อุฟ๊ฟอ่าเราต้องได้แก้ไขตรงนี้เนาะโอเคได้จึงได้วันนี้คุนว่าให้จึงไดเสินสภสษาตอนนี้ เรียบร้อยหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กเขาจะประกอบเขาขึ้นะนาตามรำดับของกระดูกครับมันเป็นอีหยังมันเป็นอีหยังเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดคือ,อนานตอบหับแท้เรียบร้อย ใส่การจอดกระดูกเรียบร้อยเนาะมันนี่ยอดกาวใส่เราจะยอดกาวว่าเกาติดเนาะเกาเนี่มันเกาเฉพาะกระดูกเนาะมันเป็นเกาอื่นในใสายในทางการแพทย์เนาะ เรียบร้อยวันนี้เขามาปิดบาดแผลกันเลยควงควงควงป,ออปิดหน้าอกปิดหน้าอกนาะเริ่มด้วยการฮิดสไลด์ซิก,ซกแซกแบกห้องหัวใจมีเริ่มต้นด้วยเก่า เคเรียบร้อยแล้วหัวใจของนางสำเร็จแล้วมาเบิงตัวจริงมันสิเป็นแนวใดใส่เครื่องงามๆให้เราเด้อเครื่องงามๆเอาทรงนี้คือชีดีก,ก่อนนะใส่เครื่องแนวใดอันนี้บอกเอาซิฟ้าสามสีม่มงแหละทรงผมตัวใดใส่คอบ่ โอเคสวยงามจับใจเรียบร้อยขอบใจที่ฮับส้มนะอ,อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนาอเพื่อเป็นกำลังใจให้่อง t รีบาเดอร์ช n นเ l ลของเราได้สร้างคลิปวิดีโออันมวนมวนให้นี่จกันไปหัวใจอะไรฮะ